สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำนะครับพัดลมนะครับพัดลมที่มีแบตเตอรี่ในตัวจาก d-power นะครับ ตัวนี้ก็คือรุ่น FD-L001 นะครับ เป็นพัดลมที่พับได้นะครับ พกพาได้ง่ายๆเลย มีหลายสีให้เลือกตามนี้เลยนะครับ เราไปดูตัวจริงของเขากันเลย นี่ครับ FD-L001 พับแล้วก็จะกลมแบบนี้เลยนะครับ นี่ขนาดเล็กพกใส่กระเป๋าได้เลย นี่ครับทุกคนเขาสามารถ พับเก็บแบบนี้ได้นะครับ ปรับรูปทรงตามต้องการได้เลยนะครับ จะปรับให้เป็นทรงสูงแบบนี้นะครับ หรือจะปรับให้เป็นทรง แบบนี้ก็ได้นะครับ จะดูดลมขึ้นจะเป่าลมขึ้นตรงนี้ได้หมดเลย ปุ่มควบคุมของเขามีเพียงปุ่มเดียวครับ ง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนกดเปิด เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับ ปรับแรงลมได้ 3 ระดับนะครับ ช่องเสียบชาร์จของเขาเป็นช่องแบบไมโคร USB นะครับ ซึ่งเขาแถมสาย USB มาให้ด้วยอยู่แล้วในกล่องนะครับ ขณะที่เราเสียบชาร์จนะครับ ขณะที่ทำการเสียบชาร์จ จะมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่ จะมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้บอกให้รู้ว่ากำลังชาร์จไฟอยู่นะครับ เวลาชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วรุ่นนี้ของเขานะครับ ไฟก็จะดับลงบอกให้เรารู้นะครับว่า แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ สะดวกมากเลยนะครับ ทุกคนพกใส่กระเป๋าเสื้อได้เดินทางได้ไปเที่ยวอะไรต่างๆนะครับ ไม่เกะกะเลยด้านล่างของเขาจะเป็นยางรองกันลื่นนะครับสำหรับไปวางบนพื้นที่ที่ต้องการนะครับ ได้หมดเลย ไปดูรุ่นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือพัดลมรุ่น MOLLY นะครับ นี่เขาจะมีสีให้เลือก 3 สีนะครับ ทุกคนชมพูฟ้าแล้วก็เหลืองนะครับ ตัวอย่างที่นำมาแสดงวันนี้นะครับ ให้ดูวันนี้ก็คือสีเหลืองนั่นเอง รุ่นนี้มีดียังไงครับ รุ่นนี้ก็คือเขาใช้ใบพัดที่มีขนาดใหญ่นะครับ นี่สามารถปรับมุมองศาปรับก้มแบบนี้ได้ 45 องศานะครับ ปรับมุมเงยได้ 45 องศา รวมแล้วรุ่นนี้ก็คือปรับได้ 90 องศานั่นเองนะครับ เป็นแบบตั้งโต๊ะนะครับ ทุกคนเวลาที่เราทำงานนะครับ อยู่บนโต๊ะทำงานโต๊ะเรียนนะครับ อยู่บนโต๊ะกับข้าวไปนั่งแคมปิ้งไปนั่งเล่นหน้าบ้านอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ เวลาที่เราเปิดใช้งานนะครับ ทุกคนเราจะเห็นว่ามีไฟสีขาวปรากฏขึ้นแบบนี้ เวลาเสียบชาร์จก็จะขึ้นเป็นไฟสีแดงนะครับ และเมื่อเวลาชาร์จเต็มแล้วไฟเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ ช่องเสียบชาร์จอยู่ที่ด้านหลังนั่นเองนะครับ เป็นพอร์ตแบบไมโคร USB นะครับ ซึ่งเขาแถมสายไมโคร USB มาให้อยู่แล้ว รุ่นนี้ก็ สวยมากๆเลยนะครับ ทุกคนวางบนโต๊ะเรียนโต๊ะทำงาน นี่ ปรับแรงลมได้3ระดับนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูแรงลมกันนี่ เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ น่ารักมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปกันนะครับ ต่อไปก็เป็นพัดลมรุ่น WINDY นะครับทุกคนจะเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับนี่ ตัวจริงของเขานะครับเห็นไหมครับเขาจะมี3สีเนาะสีขาวสีชมพูนะครับ แล้วก็สีเทานะครับ ตัวจริงของเขาสวยมากเลยนะครับทุกคน นี่ เขาสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับเราจะแขวนอย่างนี้ก็ได้นะครับเขาจะมีห่วงแบบนี้มาให้ด้วยหรือจะยึดติดกับข้างฝาก็ได้นะครับยึดเกี่ยวกับตะขอตรงนี้เข้าได้เลยหรือ จะห้อยนะครับจะถือแบบนี้ก็ได้จะวางตั้งโต๊ะก็ได้นะครับนอกจากเขาจะมีฟังก์ชันเรื่องของพัดลมที่ปรับแรงลมได้หลายระดับแล้วนะครับเราไปดูกันเลย นี่เขาจะมีสวิตช์อยู่2อันนะครับสวิตช์ปรับแรงลมและสวิตช์เปิดปิดไฟครับรุ่นนี้เขามีไฟด้วยนะครับเป็นไฟรูปวงแหวนปรับได้2ระดับนะครับนี่ สีของไฟเนี่ยนะครับก็จะเป็นตามสีของพัดลมเลยนะครับ พัดลมสีชมพูไฟก็จะออกมาเป็นโทนสีชมพูนะครับปรับแรงลมได้นะครับ1 2 3รุ่นนี้ปรับแรงลมได้3ระดับนะครับ นี่ ช่องเสียบชาร์จของเขาเป็นพอร์ตแบบ USB Type C นะครับทุกคน เวลาที่เราเสียบชาร์จนะครับจะมีไฟสีแดงติดขึ้นมาตรงนี้เวลาชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วไฟตรงนี้ก็จะดับลงนะครับดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับนี่เราตั้งบนโต๊ะทำงานอะไรต่างๆนะครับได้หมดเลย วางบนโต๊ะจะไปห้อยแขวนหรือใครที่ชอบไปเที่ยวนะครับแคมปิ้งไปโน่นนี่นั่นนะครับพกตัวนี้ไปนะครับได้ทั้งแสงไฟได้ทั้งพัดลมในตัวเลยนะครับ น่ารักมากเลยทุกคน ต่อมารุ่นนี้ก็คือรุ่น ROLLY นะครับทุกคนเป็นพัดลมแบบมือถือแบบนี้ครับนี่พกติดตัวไปไหนมาไหนได้เลยเขาแถมฐานรองตัวนี้มาให้ด้วยนะครับนี่เราสามารถนำไปวางนะครับบนโต๊ะเรียนโต๊ะทำงานทำการบ้านทำอะไรออนไลน์นะครับวางมือถือได้เลยนะครับ รุ่นนี้ปรับแรงลมได้กี่ระดับไปดูกันเลย 1 2 3รุ่นนี้ปรับได้3ระดับนะครับคนแรงลมของเขาดีมากเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ รุ่นนี้ก็เหมือนกันครับทุกคนเป็นช่องเสียบชาร์จนะครับด้วยพอร์ตไมโคร USB ตรงนี้เวลาที่เราเสียบชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟสีแดงกระพริบกระพริบนะครับเวลาชาร์จเต็มแล้วไฟสีแดงก็จะหยุดกระพริบนั่นเองครับ นี่ครับ พกใส่กระเป๋าได้เลย รุ่นนี้เขามีให้เลือกหลายสีนะครับ สีชมพู สีขาว แล้วก็สีฟ้านะครับ นี่เท่มากเลยทุกคน ตัวนี้ก็คือรุ่น FDL002 นะครับ นี่ เขาจะมี4สีให้เลือกตามนี้เลยนะครับ สีขาว สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีเขียวครับ ตัวอย่างที่นำมาให้ดูวันนี้เป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูออกโทนแบบนี้นะครับ รุ่นนี้มีความพิเศษมากเลยนะครับ เพราะว่าเขามีเรื่องของไฟสถานะบอกด้วยนะครับ นี่เปิดเบอร์1เปิดเบอร์2เปิดเบอร์3จะมีไฟ LED บอกเลย นอกจากจะปรับได้3ระดับแบบนี้แล้วนะครับ ดูด้านข้างนะครับ นี่เขาสามารถ เลื่อนขึ้นลงนะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้ด้วย เท่านี้ยังไม่พอนะครับ ทุกคน เขาสามารถปรับสายได้ด้วยนะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นเหมือนพัดลมตัวใหญ่เลยเนาะ นี่ อย่างนี้ครับ ลมดีสายดีด้วยนะครับ ทุกคน เวลาที่เราจะล็อกนะครับ ล็อกทิศทางไม่ให้มันหมุนก็ดึงตรงนี้ขึ้นนะครับ ดึงแกนอันนี้ขึ้นเขาก็จะหยุดการส่ายนะครับ นี่นอกจากจะส่ายได้แล้วนะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้แบบนี้แล้วเขายังสามารถปรับมุมก้มเงยได้เยอะมากเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ นี่ก้มต่ำๆก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้อยู่บ้าน ใช้ไปเที่ยวไปที่ทำงานนะครับ ไปตลาดนัดไปขายของ บางคนมีเพชรลงเพชรเล็บอะไรต่างๆนะครับ อันเนี้ยใช้ได้ทุกสถานที่เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาพัดลมพกพานะครับ ที่มีคุณสมบัติต่างๆ แบบที่เห็นในคลิปแบบนี้นะครับ หน้าตาสวยๆ งานดีทุกตัวเลยนะครับ ทุกคนแนะนำเลยนะครับ พัดลมจาก d-power ครับ สวัสดีครับ